สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหลือนะครับและชวนเพื่อนรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับพูดถึง การตรวจสอบว่าธุรกิจหนึ่งเนี่ย เกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่หรือไม่นะฮะกรณีเรื่องของฟาร์มเห็ดนี่นะครับมีผู้เสียหายจำนวนหนึ่ง จากการลงทุนโครงการธุรกิจเกษตรฟาร์มเห็ดเขาร้องทุกข์กับตำรวจเศรษฐกิจ หลังนำเงินไปลงทุนครับแต่ว่ากลับไม่ได้เงินปันผลตามที่มีการโฆษณาเอาไว้ แล้วก็ยังพบบางอย่างน่าสงสัยว่าอาจจะเป็นการลงทุนที่ไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ คือว่ามีผู้เสียหายเขานำหลักฐานโฆษณาแล้วก็หลักฐานจากการลงทุน ไปแจ้งความกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอสครับ ผู้เสียหายเขาเล่าว่าสนใจลงทุนนะครับเพราะว่าเห็นโฆษณาทาง Facebook จากนั้นเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดสกลนครเลยครับตามคำโฆษณาในคลิป แล้วก็เชื่อมั่นว่ามีโรงเรือนฟาร์มเห็ดจริง จึงลงทุนทำสัญญาหลายสัญญาด้วยกัน ผู้เสียหายเขาให้ข้อมูลอีกว่าได้ลงทุนรูปแบบของเกษตรกรรมตามที่มีการโฆษณาว่า เป็นการฝากเลี้ยงเห็ดคล้ายกับว่าผู้ลงทุนเป็นเจ้าของโรงเรือนครับที่จังหวัดสกลนคร แต่ว่าฟาร์มเนี่ยเป็นผู้ดูแลทั้งหมดเลยนะฮะ ผู้ลงทุนแค่ลงเงินเมื่อขายได้ผู้ลงทุนก็จะได้เงินปันผล อีกรูปแบบคือว่าการนำก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยมาเพาะเลี้ยงเองแล้วก็ส่งขายกับฟาร์มครับ ผู้เสียหายลงทุนก้อนแรกนะครับ7ล้านบาทนะครับแล้วก็ไปกู้เงินกับธกส.อีกกว่า6ล้านบาทรวมกว่า10ล้านบาท ลงทุนมา1ปีครับได้เงินปันผล2ล้านบาทจนช่วง2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเห็นโปรโมชั่นซื้อ1โรงเรือนแถมอีก1โรงเรือนก็เลยรู้สึกผิดสังเกตนะว่าโรงเรือนที่เห็นในจังหวัดสกลนครเนี่ยอาจจะมีไม่พอถ้าเกิดว่ามีผู้ลงทุนมาก เงื่อนไขการลงทุนนะครับระบุว่าวันที่30มิถุนายนเนี่ยต้องได้เงินปันผลแต่กลับไม่ได้ครับเจ้าของกิจการฟาร์มเห็ดก็แจ้งว่าธนาคารอายัดเงินเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะทำให้ไม่มีเงินจ่ายปันผล และฟาร์มก็แจ้งว่าจะจ่ายภายในวันที่26กรกฎาคมแต่ก็ยังไม่ได้เงินอีก ผู้เสียหายอีกคนครับเขาไปอบรมด้านการเกษตรมีความรู้เรื่องการเพาะเห็ด เห็นโฆษณาจากใน Facebook เช่นกันนะครับ และก็เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ใช่การหลอกลวงจึงฝากเพื่อนไปช่วยตรวจสอบว่า มีโรงเรือนอยู่จริงหรือไม่ แล้วก็พบว่ามีโรงเรือนเพาะเห็ดอยู่จริง จึงกล้าไปลงทุน3ครั้งรวม 500,000 บาท แต่ได้รับเงินปันผลเพียงแค่1ครั้งจำนวน 150,000 บาท ก็เลยมั่นใจว่าจะได้เงินจริงแม้ว่าไม่ต้องไปเป็นเกษตรกรก็ตาม ไทย PBS นะครับตรวจสอบใน Facebook ตามคำเชิญชวนการลงทุนปรากฏภาพคนดังครับร่วมเป็นพิธีกรร่วมการประชุมในเว็บไซต์หนึ่งนะฮะ มีข้อความโฆษณาเปิดรับนักลงทุนระบุว่ารายได้หลักแสนบาทต่อเดือนเลยนะ ให้ข้อมูลว่าฟาร์มนี้นะฮะมีธุรกิจในเครือหลายอย่างด้วยกันเช่น บริษัทหนึ่งแล้วกันคือว่ารับออกนะในการโอนเงินหรือว่า แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศสกุลเงินดิจิทัลหรือว่าคริปโตด้วย ให้เช่าเครื่องขุดบิตคอยน์ ห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่ง นะจัดสรรการลงทุนในธุรกิจการเกษตรทั้งกระท่อม กัญชาเห็ดหอมเห็ดโคนน้อย เลือกลงทุนได้หลากหลายรูปแบบนะครับเช่นฝากเลี้ยงฟาร์มผึ้งโดยที่นักลงทุนเนี่ยไม่ต้องไปเพาะเลี้ยงเองไม่ต้องใช้พื้นที่ถ้าเกิดว่าลงทุนสูงสุด 800,000 บาท จะมีรายได้ 360,000 บาทต่อเดือนครับ ในเว็บไซต์นะครับยังระบุแผนที่ตั้งของฟาร์มเห็ดและก็โครงการฝากเลี้ยงตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนครนะครับ มีชื่อนางสาวนันทวดี คนนามสกุลผมขอละไว้แล้วกันที่ว่าเป็นหุ้นส่วน มีรูปของ หญิงคนนี้รับรางวัลต่างๆเช่น สาขาธุรกิจเกษตรผลิตแปรรูปแล้วก็ส่งออกยอดเยี่ยมแห่งปี จากโครงการส่งเสริมพัฒนาเยาวชนและนักธุรกิจไทยสู่สากล มีคลิปเล่าความเป็นมาของธุรกิจเผยแพร่ทาง YouTube ด้วย พร้อมกับช่องทางติดต่อนะครับเช่น LINE ที่เมื่อเข้าไปเป็นข้อความชวนลงทุนโครงการกัญชาลงทุนเริ่มต้นนะครับที่ 1,600 บาท ไทย PBS เนี่ยก็พยายามติดต่อไปที่ Facebook หนึ่งนะฮะแต่ว่าติดต่อไม่ได้ครับจึงยังไม่ได้รับข้อมูลอีกด้านจากเจ้าของธุรกิจนะ ดังนั้นเป็นไปได้นะครับเจ้าของธุรกิจเนี่ยสามารถชี้แจงได้นะกับทางไทย PBS แล้วก็เชิญเพื่อนๆนะครับ สามารถติดตามประเด็นนี้ได้ครับในรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS นะฮะ ตอนบ่าย 2:05 น.จนถึงบ่าย 3นะครับผมเป็นนักจัดรายการเองนะสามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้หรือว่าสามารถ ให้เบาะแสกับทางรายการสถานีประชาชนได้เลยนะครับนะชวนมาติดตามเรื่องนี้กันนะครับ